ไอ้ดามทำได้เมื่อทวดยังอยู่อะ
ทำได้
แล้วเมื่อก่อนน่ะ ยายทำแม่ของกับข้าวกับปลามีกับข้าวกินเยอะใช่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาเหนื่อย ยายก็ทำไม่ได้ก็มีกับข้าวยาง
ใส่อะไรคะอันดับแรกต้องรอให้มันเย็นเหรอหรือว่าไง
ต้องรอให้มันแห้งแล้วค่อยใส่เส้น
อ๋อ
ทำเดือดอยู่อย่างนั้นอ่ะ ไหนลองดูที่เป็นเปื่อยขนาดไหน
เปื่อยต้มพร้อมกับไข่นี้เพราะว่าจะทำไข่อ่ะ
อ้าวมันเส้นอะไรนะเส้นหมี่
แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ก็หนูผัดหมี่ไง
แล้วเส้นเล็กอะ
เส้นไม่ได้ใช้ทำไม
มีป่ะ
ผัดหมี่มี อืมผัดหมี่อ่ะแล้วใส่เครื่องปรุงแบบของผัดไทย
เออของ
เออ
<laughs>
โอ้โหบอกว่าผัดหมี่ผัดหมี่
มันจะไม่อร่อยสิเอาเส้นหมี่ใส่ไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวใส่แล้วเส้นหมี่ใส่น้อยหน่อย
โอ้โหต้มมันเยอะเดี๋ยวมันเสียดายอ่ะ
มันก็แช่ตู้ไว้พวกนี้ก็ทำน้ำก๋วยเตี๋ยว โอ้ยยังเลย
ก็บอกว่าผัดหมี่อ่ะโทษฟังเป็นผัดผัดนี้เหรอผัดไทยฮะ
งั้นดูเส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรหมี่หมี่หรือ
เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งที่ยังไม่ได้ผัดอ่ะ
แบบนี้หรือแบบเล็ก
เส้นเล็กไง
อืม
แต่เผื่อเขาจะเก็บไว้ทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใส่หมี่
นี่นี่เอาเดี๋ยวใส่แล้วเอาเส้นหมี่เหลือน้อย แต่เดี๋ยว
เส้นอ๋อเส้นเล็ก
แต่เดี๋ยวพอเดือดจะทำเส้นเล็กนี่ใส่ไปเลยใส่เพราะเส้นไม่ได้ แล้วเอาเส้นหมี่ใส่น้อยหน่อย เส้นหมี่ไว้ทำก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำก๋วยเตี๋ยวพี่ได้ยินปะ
ลอง ลองชิมน้ำดูหวานเปรี้ยวเค็มยัง
ชิมไหมชิมน้
เดี๋ยวชิมหนูชิมให้หนูเผื่อไม่มีรส
น้ำตาลมันละลายยังอ่ะคุณน้ำตาลให้ละลายก่อน
คนนั่นแหละมันจะ คนจนมาละลายแล้วทำไม
อ่ะลองชิมน้ำ
หมดผุดเลยอะ
เออ เปรี้ยวเค็ม
หนูว่า น่าจะเค็มเพราะกุ้ง
ำชิมเลยชิม
เปรี้ยวเค็มหวานนะ
เป็นไง หวานอย่างเดียว
เอาน้ำปลา เยอะน้ำปลาอย่าใส่เยอะอ่ะเอาน้ำส้มใส่อีกช้อนนี่
เอาน้ำส้มใส่
ชิมเมื่อกี้หวานอย่างเดียวเลย
เออ
อืมใช่
ต้องมีน้ำให้ผสม ให้มีน้ำให้นั่น อ่ะลองชิมดู ต้องทำรสให้มันเข้มข้นก่อนแล้วค่อยใส่เส้น
โอเค ได้ละ
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน
ไหน
มันปุดปุดปุดเลยอ่ะพี่เจน
เออให้เย็นชิม
หนูชิมแบบไม่ค่อยรู้รสอะ ได้ปะ
อืม
อืมได้ละ
ให้ให้เย็นชิมบ้างเย็นจะได้รู้ แล้วเย็นจะได้ทำกับข้าวเป็น
สรุปรวมรวมมิตรผัดทุกเส้น
เดี๋ยวมันแห้งก่อน
ยังไม่แห้งเลยสงสัยน้ำเยอะไปปะ
มาดูแค่ปะ ก็ใช่ไง ก็บอกไม่ไม่ยอมหยุดอ่ะปื๊ดเลยอ่ะ
อืม เอ้า เนาะ
รู้เปล่ามันเนี่ย ยาดามันอ่ะ มันชอบ ไอ้สูตรข้าวเหนียวนึ่ง
อ๋อ
ข้าวเหนียวที่ข้าวเหนียวมูนที่กินมะม่วงกินทุเรียนอ่ะ
ค่ะ ยายทวด
แต่เขาจำไว้อย่างเดียว
แล้วเอาไปทำใช่ไหมคะ
เขาก็ทำไง แล้วแล้วต่อไปสูตรที่ กับข้าวเขาไม่ต้องอ่ะเขาเอาสมัยใหม่
แสดงว่ายายทวดชอบทำ
ก็จะโทษทั้ง
แสดงว่าสมัยก่อนแบบว่า
ก็จำก็จำสูตรจากทวดอ่ะแล้วค่อยเอามาทำเอง
สมัยสมัยก่อนชอบทำใช่ไหมคะ
แต่ครัวมันทำงานกับบ้านหมดหน้าทำอะไรอ่ะ
อ๋อ อยู่อยู่ที่ไหนคะจันทร์เหรอ
ใหญ่
อ๋อ
เมื่อก่อนเขาอยู่ที่จันทร์หนูก็นอนเตียงเขาจน แล้วเขากลับมาเขาบอกโอ้เตียงเปลี่ยนไปขึ้นนะ
นี่นะ ตั้งแต่ยายมีครอบมีครัวมีลูกมีเต้า
อืมพอกลับมาก็คิดถึงบ้านเลย
พอหมดลูกก็ยายก็เข้าวัดรักษาศีลอุโบสถ
อ๋อ
พอเลิกจากรักษาศีลอุโบสถยายก็เข้าครัวทำงาน
โอ้
เนี่ย ที่ทำกับข้าวกับปลาเนี่ย
อ๋อ ที่วัดไหนคะสิงห์อุโบสถ
ลองใส่เส้นหนึ่ง ลองใส่เส้นหนึ่งแล้วลองหมุนดู
ยายอยู่ทั่ว
วัดวัดไหน
วัดอีมั่งมั่งวัดช่างคามมั่ง
อ๋อที่
บ้านนอกเขาชื่อเพราะๆนะ
ที่จันทร์เหรอคะ
ได้แล้ว ทวด
ที่จันทร์เหรอคะ
ได้แล้วใส่แล้ว
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเพิ่งให้น้ำมันเหนียวหน่อย
เหนียว
ที่จันทร์เหรอคะทวด
เหนียวแล้วใส่เลยนะ
อ๋อ
ที่จันทร์ก็มี
ทวด
วัดอีมั่งช่างคามวังสับปะรดด้วยชื่อเพราะๆ
หนูใส่เลยนะน้ำมันเหนียวแล้วอ่ะ
เฮ้ย ปวดรู้นั่งขนาดไหน ยังไม่ตกแล้วก็
ทำบ่อย
วัดจึงลางวัดจึงบนวัดจึงยาวลางวัดจึงยาวบนมีเยอะ
อืม
มาวัด เกียนหักคันลูตะปอนน้อยตะปอนใหญ่ <laughs> คมบางอะไรกันเนาะเยอะแยะ วัด
อืม ไข่ของหนูหนูทำไข่ออนเซ็นไว้
ไข่ออนเซ็นโอ้โห
อืม ต้มตอนทำไข่นั่น
เรามาดูไข่ออนเซ็น
เอ้ายังดิบอยู่เลย
อะไร
ใช่ปะ
ไข่ออนเซ็น
ทำไมมันยังดิบอยู่วะสงสัยต้ม โอเค พังพังพินาศ
ไม่ใช่ออนเซ็น
เอามันพังพินาศเลยอะ
ไข่ดิบ
ไม่ค่อยดิบเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอาใส่กับผัดไทยก็ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ใส่ก๋วยเตี๋ยวก่อนค่อยใส่ไข่ทีหลัง
ไม่แต่เอ้า
เอา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่พอ
อุ้ย
แต่มันมีเลือดด้วยอ่ะ
ยายดาน้ำแห้งยังไงกระทะ
มันมีเลือดสีแดงๆมันจะดิบมันจะเสีย
ไข่ดิบอยู่เลยนะ
ก็ใช่
เอามาจากไหนอะไข่อะ
ก็ไข่เนี่ยแหละ
ไข่อะมันจะเสียมันละลายหมดแล้ว
อืม ใส่เส้นยัง
ใส่เส้นอะไรเหรอ
ใส่ยังหรือว่ายังไม่ต้องใส่เลย
ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนแล้วค่อยใส่
เนาะ
มาแล้วมันแฉะไปไง
อ๋อ
เขาจะเป็นคนรู้สูตรเพราะว่าที่หนูทำได้ จำสูตรมาจากเขาเขาเคยทำให้หนูกินแล้วพอหนูชิม เปรี้ยวจี๊ด
อร่อย
เปรี้ยวเปรี้ยวเพราะเส้นอะน่าจะเพราะกุ้ง
อร่อย
กุ้งกุ้งแห้งมันปรึ๊ดอย่างนี้
ไม่ใช่มันเค็ม
ไม่เค็มอะไรหนูชิม ปี๊ดเหมือนใส่มะนาวไปสิบลูก
อืม แห้งยังน้ำแห้งยัง
เหลือแต่กุ้งแต่น้ำยังมีน้ำอยู่นิดนึง
เออเอาเส้นไป ใส่ไปเลย
หมดเลยเหรอ
เออใส่พริกใส่
เติมแล้ว
เหมือนผัดไทยเลยนะ
ก็ใช่ไงคะหนูทำผัดหมี่แต่เขาใส่เครื่องผัดไทยไป
เอา
อ๋อ
ลานกลางลางข้างบนพริกไป
อุ้ยได้ไงวะอยู่ดีๆก็ทำได้ หลงตัวเองละหนึ่ง
ใส่ยังดูสิ ตำตำนั่นเจ้ พอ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 
ไม่คนสุดสักอย่าง นี่หนูทำไข่เป็นอย่างเงี้ยไม่เหมือนไข่หนูทำแต่มันไม่สุก
แล้วไหนไข่อะเอาเทราดไปเลย
เนี่ย
อะไรไข่เทราด
เอาเส้นหมี่ไปเลยนะ
เอาขยุม แล้วเอาอีเส้นหมี่มาหน่อย
ไม่ใช่ไปเยอะๆสิเป็นคนชอบเส้นหมี่เนาะ
เดี๋ยวกินของคนก็พี่เจนไม่หมด พอ
ไม่เอาไหม แล้วก็ไปกิน ยังไม่หิวแล้ว
กินไปเลยพัดแล้วอ่ะ
อืม นิดนึง นิดนึง
พอพอแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วยาดาเอ้ย
ไม่เผื่อพี่อิมเขายังไม่
โอ้ยพี่เจมเขาไม่ได้ท้องใหญ่
โอ้ ย
มองท้องเขา
แม่พี่ก็เอาไปกินด้วยกัน เยอะไปปะ อ๋อ เผื่อกินไม่หมดอ่ะ
กินให้หมดนะ
อืมไหน ชิมสิ ทวดไม่เอาทวดร้องไม่เอาเลย
อ่ะชิมชิม
เราเรียนอ่ะ ขนาดไม่กินนะเนี่ย ได้แค่กลิ่น
อ่ะชิม เป็นไง อืม
มันเหมือนกะปิเพราะว่า
เออ
กุ้งแห้ง
ไอ้เจไอ้เจลองชิมสักคำเล็ก
เดี๋ยวถือกล่องให้
ๆยายไอ้คน